สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชาวสุขยังไงครับ วันนี้พวกเราจะพามาเที่ยวกันที่ชุมชนกุฎีจีนนะครับผม ก็ประวัติคร่าวๆของชุมชนกุฎีจีน เป็นชุมชนเก่าแก่นะครับ ที่ก่อตั้งมาตั้งแต่สมัยที่พระเจ้ากรุงธนบุรีก่อตั้ง ก็ประมาณ สองร้อย กว่าปีมาแล้วนะครับผม
โดยประมาณ
ครับ เดี๋ยวชุมชนนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวพวกเราจะพาไปดูกันครับ
นะครับ
เชิญครับผม
คุณกระชาครับเอ่อถ้าเราสนใจจะมาเราจะเดินทางมาด้วยวิธีไหนบ้างได้บ้างครับผม
อ๋อ ถ้าจะมานะครับก็ ถ้าถ้าสะดวกที่สุด ก็นั่ง เอ็ม อาร์ ที มาลงที่สถานีอิสรภาพ
สารภาพ
เสร็จแล้วก็ต่อ
ไม่มีจริงครับสารภาพไม่มีจริง
<laughs> ตึ๊ด <laughs> แล้วก็ต่อวินมอเตอร์ไซค์เข้ามาที่ โบสถ์ซางตาครูสเลย ก็จะสะดวกดี ส่วนถ้าใครนำรถส่วนตัวมานะครับ ก็แนะนำเป็นจอดรถที่วัดกัลยาณมิตร จะมี ลานจอดรถสำรองให้กว้างพอสมควรครับผม เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับผม
ไป
ก็สถานที่แรกที่เราจะพามาดูวันนี้นะครับ ก็เป็นโบสถ์ซางตาครูสนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของชุมชนนี้ สถาปัตยกรรมของโบสถ์นะครับ จะเป็นแบบนีโอคลาสสิกผสมกับเรเนซองส์ครับผม
ดูมีความรู้
<laughs> ประวัติคร่าวๆของโบสถ์ซางตาครูสแห่งนี้นะครับ พระเจ้าตากสินมหาราชได้พระราชทานที่ดินตรงนี้ให้แก่ชาวโปรตุเกส ซึ่งร่วมมือกับพระองค์ในการศึกต้านกองทัพพม่าปีพศ สองพันสามร้อยสิบ พื้นที่นี้ตั้งอยู่ใกล้พระราชวังเดิมในเขตธนบุรี เมืองหลวงแห่งใหม่ของสยาม มีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้สร้างโบสถ์ในวันที่ สิบสี่ กันยายน ซึ่งตรงกับวันเทิดทูนมหากางเขน ตามพิธีสักการะบูชาของศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิก ซึ่งคำว่าซางตาครูสเนี่ย หมายถึงไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์นั่นเองครับผม โบสถ์ไม้หลังแรก ได้รับการก่อสร้างแล้วเสร็จในปีพศ สองพันสามร้อยสิบสาม แต่ว่าต่อมาเสียหายจากเหตุเพลิงไหม้จึงได้มีการบูรณะใหม่ ในปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ก็หลังจากชม โบสถ์ ที่มีความสวยงามข้างในไปแล้ว เดี๋ยวไปเดินข้างในชุมชนต่อว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ที่ชุมชนนี้นะครับก็จะมีป้ายบอกว่าแต่ละซอยมีสิ่งที่น่าสนใจอะไรบ้างนะครับ
ครับในอย่างที่เห็นนะครับร้านขนมฝรั่งป้าเล็กอ่าพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีนอย่างเงี้ย
ร้านขนมฝรั่งธนูสิงห์ เรือนจันทนภาพ ที่มีในซอยนี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
ครับผม
เชิญครับผม เนี่ยเดินหากราฟฟิตี้ ตามผนัง
มีเหรอที่นี่มีเหรอ
มี
อี street walk อะนะ
เออคือคือคือที่เนี่ยเขาจะแบบว่า
อี
ตามผนังบ้านอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเจอนะเขาจะมีกราฟฟิตี้อยู่ทั่ว ในชุมชนนี้นะครับก็จะมีจุดน่าสนใจอีกจุดหนึ่งก็คือจะมีกราฟฟิตี้เป็นศิลปะที่คนในชุมชนวาดขึ้นมาทำขึ้นมาครับก็ผสมผสานกับวัฒนธรรมของที่นี่ครับก็เหมาะกับการถ่ายรูปดีสำหรับใครที่อยากจะถ่ายรูปสวยๆ ก็ลองดู
อ่ะโพสโพส นี่เฮ้ย ขนมน่ากิน สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อยครับหัวหน้า
ชื่อ
ชื่อขนมก๊วยตั๊กค่ะ
ขนมกวยตัส
เป็นขนมโบราณของที่นี่นะคะ
อ๋อ
ยอดครับของฝากนี่ชิ้นแรกเดี๋ยวเราไปตามหาชิ้นต่อไปกัน ต้องขอบคุณเสียกระเป๋าหนักคนนี้ด้วยพี่คชาบุญมาเขาเอง
ไอ้มึงไม่รู้เลยอันนี้ค่าตัวมึง
เอ้ามาโถเอ้ย
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปหาพิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีน เป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งของตรงนี้ครับ
มันเป็นยังไงครับ
คือพิพิธภัณฑ์เนี่ยจะรวบรวมประวัติ เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างสยาม กับโปรตุเกสสมัยนั้น
เอาเราไปเจอสถานที่จริงกันเลยดีกว่าปะ
อ้าวตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
นี่ไงใช่ปะไหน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 โอ้ยยางไก่ตัวนี้งามเลย
Museum มิว museum แปลว่าอะไร museum แปลว่าพิพิธภัณฑ์ใช่ไหม
ถูกต้องนะครับ
อ่าเราเจอแล้วครับ คือตรงนี้นะครับก็คือพิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีนนั่นเองครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูว่าด้านในจะมีอะไรบ้างครับผม พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ ก่อตั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบโดยครอบครัว
ทันทานนท์ครับผม
ครับผมซึ่งเป็นครอบครัวของชาวชุมชนกุฎีจีนมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับซึ่งในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับจะรวบรวมเรื่องราวความสัมพันธ์ ระหว่างสยามกับโปรตุเกส
โปรตุเกส
เอสเราในผ่านนะเนี่ย
สุดฤทธิ์ผมด้วย
ความสัมพันธ์ของสยามกับโปรตุเกสมาตั้งแต่สมัยก่อนที่จะมีกรุงธนบุรีครับผมจนถึงปัจจุบันในนี้ก็จะมีรูปภาพข้าวของเครื่องใช้ที่ใช้จริงในยุคก่อนจัดแสดงไว้ให้ข้างล่างเขาจะเป็น คาเฟ่
หัวหน้าเสียตังค์อีกแล้วนะพูดถึงนี้
ก็ไว้นั่งชิลๆกันได้นะครับก็ชม ศิลปะวัฒนธรรมก็นั่งชิลพักผ่อนส่วนข้างบนเนี่ย จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะที่ดูวิว
อ๋อจุดชมวิว
จะเห็นใช่จุดชมวิวจะเห็นสามร้อยหกสิบองศา
ของในชุมชนนี้อ่าน่าสน
ใช่ครับ อ้อ
อะไร
ต้องฝากบอกด้วยนะครับว่าสถานที่นี้เขาจะปิดทุกวันจันทร์นะครับสำหรับ พิพิธภัณฑ์กุฎีจีนนะครับ
อืมเขาไม่เปิดนะวันจันทร์มาไม่ได้อะไรนะ
นี่เดี๋ยวแวะร้านขนมฝรั่งธนูสิงห์
เออ
ที่ที่ตั้งใจว่าจะเข้ามาดูตั้งแต่แรก
น่ากินน่ากิน ไอ้ที่แนะนำเนี่ยร้านเนี่ยมันพ็อปเป็นยังไงอะแนะนำหน่อยดิ
ร้านเนี่ยเป็นร้านที่เขาขายขนมฝรั่งกุฎีจีน ซึ่งเขาใช้ยังคงสูตร original
Yes
สืบทอดกันมาห้ารุ่นแล้ว
โอ้อยากรู้รสชาติแล้วพูดอย่างเงี้ยเปรี้ยวปากเลยเปรี้ยวปากเลย
เดี๋ยวเข้าไปนั่งกินกาแฟข้างใน เดี๋ยวนั่งพักกันด้วย
ไป
พอเราออกจากร้านขนมฝรั่งธนูสิงห์มานะครับ เดินออกมาแค่นิดเดียวก็จะเจอกับ เรือนจันทนภาพนะครับ เป็นเรือนไทยไม้สักทั้งหลังแบบเครื่องสับทรงจั่วจอมแห อายุเรือนไทยเนี่ยมากกว่าร้อยปี
ดีนะวันนี้แดดไม่ร้อนเท่าไหร่
นี่นี่ตรงนี้
อะไรเนี่ยตรงนี้อะไร อะไรครับ
ตรงนี้เป็น บ้านบ้านบ้านไม้สักทรงไทย บ้านหลังนี้คือ คือสร้างมาตั้งแต่ ตอนก่อสร้างชุมชนนี้
นั่นแหละกรุงธน
ใช่
ปัดโท
อายุก็เท่ากันกับชุมชนนี้เลย ก็เขาก็ยังคงเอกลักษณ์ เหมือนเดิมไว้
นี่อีกฝั่งหนึ่งของบ้านใช่ไหมที่เราดูเมื่อกี้
อ่าเนี่ย
สวยนะ
เออ อันนี้คือบ้านไทย
ศาลเจ้าแม่กวนอิมครับหรือกวนอันเก๋งนะครับเดิมมีศาลเจ้าสองอันติดกันคือศาลเจ้าโจซือกงและศาลเจ้ากวนอูชาวบ้านแถบนี้บอกเล่ากันต่อๆมาว่าศาลเจ้าทั้งสองนั้นสร้างในสมัยกรุงธน โดยชาวจีนที่ตามเสด็จกลับมาจากพระเจ้าตากสิน นอกจากประวัติแล้วอ่ะมีอะไรอีกปะ
ก็ตามที่ประวัติเล่ามาชาวจีนฮกเกี้ยนอ่ะเขามาทนุบำรุงตรงนี้ ซึ่งชาวจีนฮกเกี้ยนอ่ะมีจุดเด่นในในเรื่องของการแกะสลักไม้ ตรงเนี้ย ข้างหน้าจะเป็นไม้สลักทั้งหมด ซึ่งใช่ซึ่งจะมี
แกะมือ โจ โซกูด
ก็อย่างที่ว่าหาตัวจับได้ยาก ใช่ตรงไม้แกะสลักข้างหน้าเลยจะมีความวิจิตรงดงามแบบ
ใช่เพราะว่า
แล้วความละเอียด เยอะมาก
สายประวัติศาสตร์ต้องมาดูสุดยอด
จ้า คือตรงเนี้ยเขาก็ถือว่าเป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมที่ สมบูรณ์และเก่าแก่ที่สุดในฝั่งธน เข้าไปดูข้างในต่อ
ไป ไปไหนต่อเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวอันนี้เป็นแลนด์มาร์คสุดท้ายแล้วที่จะพามาดูวัดกัลยาณมิตร
ร้านแล้วเหรอ
เออเรื่องรายละเอียดของวัดกัลยาณมิตรจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น ลานจอดรถที่กล่าวไปตอนแรกนะครับ สำหรับใครที่นำรถส่วนตัวมาก็สามารถนำมาจอดตรงนี้ได้ ประวัติโดยย่อของวัดกัลยาณมิตรนะครับถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สาม โดยวัดนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธไตรรัตนนายก หรือเรียกว่าหลวงพ่อโต ครับผม โดยความโดดเด่นของวัดนี้นะครับวัดนี้ถูกสร้างในชุมชนที่มี ความหลากหลายทางวัฒนธรรมมีชาวจีนร่วมสร้างด้วย
มันต่างกับวัดปกติไง
ก็คือพอมีคนจีนเข้ามาสร้างเนี่ยนิกายนิกายจีนกับนิกายไทยอ่ะจะเป็นเถรวาทกับมหายาน ใช่ในวัดอ่ะ พระพุทธรูปอ่ะถูกสร้างตามนิกายของพุทธของของไทยเราก็คือเถรวาท
เถรวาท
แต่ว่าจิตรกรรมภายในอ่ะ ออกแบบตามนิกายมหายานก็จะมีความ
จีนนะนะ
ใช่มันก็จะมีความ ผสมผสาน
ระหว่างไทยกับจีน
ใช่
อ๋อ
ตามในชุมชนนี้แหละ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากวันนี้ที่พวกเราพาไปทัวร์ชุมชนกุฎีจีน
โบสถ์ซานตาครูซ
โบสถ์ซางตาครูสศาลเจ้าแม่กวนอิม
แล้วก็มาหยุดสุดท้ายท้ายและท้ายที่สุดที่
วัดกัลยาณมิตร
อ่า
ครับผมก็ ที่นี่นะครับ มาเป็นสถานที่ที่ อยู่ในกรุงเทพ เดินทางสะดวก สำหรับ
คนที่ไม่อยากไปไหนไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่เราสามารถ เอ่ออยากมาศึกษาวัฒนธรรมชุมชนประวัติศาสตร์ต่างๆก็น่าลองดู
หรือมีวันหยุดน้อยเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยแวะมาง่ายๆไปกลับ
อืมใช่ ใช่ แล้วอีกอย่างการเดินทางก็ไม่ได้ลำบากเท่าไหร่
ครับผม มุมถ่ายรูปก็มีนะมีเยอะเยอะเยอะอยู่นะ
เยอะอืมใช่ใช่สวยสวยด้วย
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบสำหรับทริปวันนี้นะครับส่วนคราวหน้าพวกเราจะพาไปเที่ยวไหนกันอีกก็รอติดตามชมกันได้ครับ
ใครจะได้เข้ากล้องอีกก็รอดูกันนะครับ <laughs> ไป
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ